โอ้คุณตำรวจมาแล้วยินดีต้อนรับครับท่านผมรออยู่พอดีเลยเชิญขึ้นไปทีมาได้เลยครับ
คุณปายานวันเลียคุณโดนจับข้อหาฉ้อโกงและพยายามฆ่า และมีการวางแผนไว้เพื่อฆ่าผู้หญิงที่ตั้งท้องด้วย
อะไรนะ
พาตัวไป
ไม่นะคะไม่มันเป็นแผนสมคบคิดฉันโดนใส่ร้ายค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะสิทธิ์กับนิวคือคนผิดเนอะ นี่จะทำอะไรนะฮะ
พาตัวไป
ไปได้แล้วค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้แล้ว
ฉันทำอะไรผิดเล่า
พาตัวไป เร็วเข้า
ไม่มีอะไรจะพูดหรอดียะ บอกความจริงกับทุกคนไปสิ
คุณตำรวจคะเธอเป็นคนผิดค่ะ เอาตัวเธอไปเลยค่ะ
วันนี้สื่อได้ทำข่าวสนุกแน่ ผมก็จะสนุกเหมือนกัน ปายานวาเลีย ทุกอย่างผิดไปหมด ตามแผนของเธอเนี่ย เธอจะเป็นฝ่ายชนะ และทำลายตระกูลเซนกุปตากับคูรานาใช่ไหม แต่ว่าเธอทำผิดไปอย่างหนึ่ง แต่ก็ดีที่เธอคิดว่า ตัวเองเป็นคนฉลาด แต่การประมาทและคิดว่าศัตรูอ่อนแอน่ะมันผิด และที่แย่ที่สุดเลยก็คือ เธอคิดว่า สิทธาตคูรานาอ่อนแอ เธอคิดว่าทุกคนอ่อนแอ หวังว่าจะนอนคุกให้สนุกแล้วกัน
สิทธิ์คุรนา ฉันจะทำให้เธอต้องชดใช้ ทันทีที่ฉันออกมาจากคุก เธอจะเป็นเป้าหมายแรกของฉัน
พาเธอไปได้แล้วไป
มันยังไม่จบแค่นี้ แกต้องชดใช้สิทธาตคุรนา ฉันจะทำให้แกทรมานจนลืมไม่ได้เลยแกจะโดนลงโทษ จำคำของฉันเอาไว้เลยสิทธาตคุรนา
เออสิทธิ์แล้วโรชนีล่ะ
โรชนีอยู่ไหนเนี่ยลงมาสิ เร็วเข้าทุกคนรออยู่นะ
นี่กะกู ทำไมนานนักเนี่ยผมยังรออยู่เร็วๆเข้าสิ
กำลังไป
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวนะกำลังไป
นี่กังกูเรากำลังรอมะพร้าวอยู่แล้วนายทำอะไรเนี่ยฮะมัวแต่ทำขนมเหรอ
เธอไม่ได้ท้องมันไม่ใช่ของเธอเนาะฉันทำให้โรชน
งั้นเหรอี นี่โรชนีท้องอย่างนั้นเหรอ
ฮะไม่รู้เรื่องไงกันเนี่ย
ไม่แล้วผมจะรู้ได้ไงเล่า
นี่หล่อเล่นตลอดเวลาเลยเนาะ
ถ้าไม่ล้อเล่นผมก่อนผมจะล้อเล่นกลับทำไมเล่า
กังกูขนมพร้อมหรือยังเน่ะ
กำลังไป
เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
อะไรอีกเหล่านี้
อย่าให้ของทอดสิเอาผลไม้กับของดีๆไปให้เธอเธอกำลังอ้วนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะดูแลเธอต่อนะ
โอ้พระเจ้าทะเลาะกันตลอดเวลาเลยนะเนี่ยเอามาเลยสะใภ้ฉันกำลังหิวอยู่
ฉันก็จะเอาไปให้ยังไงล่ะ
เชิญทะเลาะกันต่อไปเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวแม่ฟังก่อนสิ ไม่มีใครฟังผมเลยผมไม่สำคัญแล้วใช่ไหมฮะ ก็ได้แม่เอาเลยไปป้อนอาหารเธอเลย ป้อนทั้งวันไปเลยให้กินทั้งวันเลยก็ได้
โห อย่าพูดแบบนั้นถึงโรชนีนะ
สาวๆนี่เป็นอะไรกันไปเนี่ยฮะชอบนุ่มผมนะใช่ไหม แต่ว่าอย่าลืมนะผมดูแลเธอมา2 เดือนแล้วนะ
งั้นเหรอ
แล้วคุณก็ดูแล6 เดือนผมใช้เครดิตคุณแต่ผมต้องได้เครดิตเหมือนกันนี่
โอ้ได้
งั้นจะบอกให้นะถ้าลูกเกิดมาเมื่อไหร่ ผมจะไม่ให้คุณเข้าใกล้โรชนีเด็ดขาดเลย
โอ้งั้นเหรอ พูดออกมาว่าผมน่าจะดูแลเด็กคนเดียวแล้วก็เก่งกว่าทุกคนด้วย
นี่ช่างมาเถอะนะกังกู คอยดูว่าผมจะได้รางวัลพ่อดีเด่นด้วยซ้ำอะนะ
เราต้องไปแล้วนะบันตี้กำลังรอเราอยู่เราต้องไปซื้อขนมทำพิธีด้วยแล้วฉันต้องซื้ออย่างอื่นด้วยเนี่ยกังกูไปกับเราด้วยนะ
โอเคเลยค่ะ
มาสิมาเร็วเข้า
นี่ฟังก่อนนะเราจะไปที่ตลาดกันฟังนะ ดูแลสะใภ้ฉันด้วยแล้วเข้าใจไหมถ้าต้องการอะไรก็โทรมาแล้วกันนะโทรมาได้เลย
กังกู
ค่ะ
กังกู ขอบคุณมาก ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีที่ดูแลโรชนีขนาดนี้ ตลอด6 เดือนที่ผ่านมา ถ้าไม่มีกังกู เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันเราคงไปไม่รอด โดยเฉพาะ ที่ลูกกังกูเองยังอายุน้อยแบบนี้ด้วย ขอบคุณมากนะ
นี่สิอย่ามาทำให้ฉันร้องไห้สิ ถ้าสามีไม่ทิ้งฉันไปฉันก็คง
พูดอะไรเนี่ย เขาทิ้งไปเหรอ ผู้หญิงอย่างกังกูเนี่ยนะไม่ล็อกเล่นแน่ๆเลยเขาจะเสียใจตลอดกาลลืมเขาไปซะ ถ้าเจอเขาเนี่ยบอกเขาว่ามีครอบครัวใหม่แล้วครอบครัวคุลนา
อืม มากันเถอะนะ
โอเคมาเถอะนะ เอานี่ฟังนะเอาหมอนรองเท้าให้โรชนีด้วยแล้วก็ดูแลเธอดีๆนะ
โอเคโอเคเธอเป็นเมียผมผมรู้อยู่แล้วเขาไม่ใช่เมียคุณซะหน่อย
เหรอไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไปเถอะนะเดี๋ยวผมจัดการเอง พระเจ้าครับ ช่วยดูแลทุกคนด้วยนะ ลูกผมจะเกิดมาในโลกนี้ ช่วยจัดการทุกอย่างให้เขาด้วย ได้โปรดละ
สิทธัต
ฮะ โรชนี โอ้พระเจ้าเธอต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ บอกครับโรชนีเป็นไงบ้าง
ฟังก่อนนะครับการทำคลอด8 เดือนเนี่ยมันยากมากเราจะพยายามนะครับ
หมอ
ฟังให้ดีนะเหลือเวลาแค่10 นาทีเท่านั้น
โอเค
ได้โปรดพระเจ้า เมียผม ลูกของผม มีความสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น จะให้ผมตายก็ได้แต่ว่าได้โปรดเถอะท่าน ช่วยพวกเธอสองคนด้วยเถอะ ได้โปรดแล้ว
ก่อนจะตาย ฉันจะต้องสั่งสอนพวกมันให้หมด ถ้าฉันไม่ได้ล้างแค้น ฉันตายตามไม่หลับอย่างแน่นอน ฉันจะต้องล้างแค้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของฉัน และน้องสาวที่มันทรยศฉัน สิทธาตคุรนา สิทธาตคุรนาเป็นสาเหตุของเรื่องทั้งหมด เข้าใจที่ฉันพูดนะ
ฉันต้องการล้างแค้นสิทธาคูลนา กับดีดีพาเทลเหมือนกัน
ฉันบอกให้แกอยู่ในคุกแต่แกไม่ฟังฉันงั้นก็ตายไปในคุกซะ
สิทธาคูลนาทำให้หลานฉันชาบน้ำต้องห่างจากฉัน แม่ยายมัน ดีดีพาเทลทำให้ฉันเจ๊งไม่เป็นท่า มันทำลายชีวิตฉัน ฉันเจ๊งและครอบครัวฉันต้องลำบากเพราะมันเพราะดีๆพาเทล ไม่ใช่แค่นั้น สองคนนั้นมันส่งฉันเข้าคุก <laughs> ดีๆพาเทลมันตายไปแล้วแต่ว่าลูกเขย มันยังไม่ตายฉันจะทำลายชีวิต ฉันจะทำลายชีวิตสิทธาคูลนาให้ สาสมเลย
ยินดีด้วยนะคะคุณได้ลูกชายค่ะ
ไม่ใช่แค่สิทธาตนะ เราจะสั่งสอนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมันเอาให้พวกมันไม่อยากจะอยู่ต่อไปเลย ฉันอยากจะให้พวกมันตายไปให้หมด แล้วมีแผนอะไรไหม
ไม่ต้องห่วงปายาน ฉันจัดการเอง เธอกับฉัน เธอมีศัตรูคนเดียวกับฉัน ฉันจะจัดการเองไม่ต้องห่วง หวังว่าเธอจะไม่ลืมหน้าที่ตัวเองนะและเมื่อออกจากคุกมาแล้ว ก็รีบมาเจอฉันได้เลย แต่ว่าตอนนี้ ฉันต้องการเงิน หวังว่าจะเข้าใจที่ฉันพูด
นี่สิทธัต
เฮ้ย
ข่าวดีมากเลยเราได้ข่าวแล้วก็รีบมาเลย
ยินดีด้วยนะสิทธิ์
ขอบคุณนะริยา
แล้วโรชนีล่ะ
เธอสบายดี
<laughs> โอเคฉันเอาเค้กมาให้น่ะ
เอาเค้กมาเหรอนี่แย่มากเลยนะตอนนี้เธออ้วนไปหมดแล้ว ถ้าจะให้กินไปเรื่อยๆเนี่ยต้องเป็นช้างแน่เลยเอาสลัดมาดีกว่าไหมฮะ <laughs> เลิกหัวเราะ นายเป็นเหมือนพี่ชายฉันนายต้องรับผิดชอบด้วยนะ นี่ฟังนะเราต้องฟังว่าลูกชายฉันเนี่ยเกิดมาแล้ว
ใช่
ไหนลองตั้งชื่อให้เขาสิ ชื่ออะไรดี
งานใหญ่นะเนี่ยขอคิดก่อนนะ ขอเวลาหน่อยนะ แล้ว คารันเวีย
คารันเวีย
ชื่อเพราะนี่สิมี่
ใช่ชื่อเพราะมากเลยนะ
คารันเวีย
เอาอย่างนี้นะหลานของเราจะชื่อว่าคารันเวีย
ลูกฉันชื่อคารันเวีย
<laughs> โอเคให้เขาสิ
เอ้านี่เดี๋ยวนะทำไมถึงมาโรงพยาบาลเร็วนักล่ะฮะได้ข่าวเมื่อกี้เองไม่ใช่เหรอ อะไร
คือเราเองก็มีข่าวดีเหมือนกันนะเรามีข่าวดีด้วย
อะไรล่ะบอกมาสิ
ว่ามาสิ
ที่จริงแล้ว เราก็จะมีลูกเหมือนกัน
อะไรนะ
ใช่แล้วล่ะ
ล้อกันเล่นหรือเนี่ย นี่เรื่องจริงเหรอข่าวดีมากเลย
ใช่แล้ว
<laughs> นี่วันดีของทุกคนเลยนะวันดีมากเลย โทษทีโทษที
โอ้โอ้
ว้าวคุณเซนกุปตาทายาทกำลังจะเกิดมาแล้วไม่บอกกันก่อนเลยนะเนี่ย
ริยา เป็นอะไรไปเหรอ เธอดูไม่สบายใจเลย
คือ ที่จริงแล้ว ฉันคิดถึงปายานมากนะ นี่มันก็ผ่านมา7 เดือนแล้วเธอคงจะออกมาจากคุกเรียบร้อยแล้วล่ะ ฉัน พยายามจะเจอเธอมาหลายครั้งแต่ว่า เธอไม่ยอมเจอฉันสักครั้งเลยนะสิ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำไม
ไม่เอานะริยาอย่าเศร้าไปเลย จะพูดเรื่องนี้ทำไมกันเล่าวันนี้วันดีนะ ลืมมันซะ
ฟังนะริยา วันนี้วันดี เรามีความสุขกันหมดทุกคนมาคุยเรื่องดีๆกันเถอะนะ รู้ไหมว่า ฉันว่าหมอไม่ให้โรชนีกินเค้กหรอกนะเรามากินกันเองดีกว่านะ เอาเลยไม่งั้นโรชนีกินหมดแน่เลย กินสิ
<laughs> คุณกินก่อนนะ
มาเก็บไว้ให้โรชนีด้วยดีกว่านะเอาเลยลียากินหน่อย
ได้เลยได้เลย คุณครับ ผมทำสิ่งที่คุณสั่งเรียบร้อยแล้วผมจัดหาเงินมาแล้วและอีกไม่กี่วันเงินจะถูกโอนไปที่คนคนนั้นเรียบร้อย
เธอให้ของขวัญที่ดีกับฉัน ขอบคุณนะ
ฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอเหมือนกัน เราต้องชื่อลูกว่า คารันเวีย โอ้โห ลูกฉันคารันเวีย เห็นไหม เฮ้คารันเวีย นี่ลูก ลูกจะไม่เป็นอะไร พ่อจะยอมตายเพื่อลูก เพื่อลูกฉัน ลูกฉันคารันเวีย
ฉันออกมาจากคุกแล้วสิทธาตคุรนา อีกไม่กี่วันฉันจะทำลายแกซะ และอีกไม่กี่วัน ฉันจะกลับไปที่บ้านหลังนั้น การเห็นพวกแกทรมานมันสนุกมาก ฉันจะพรากทุกอย่างไปจากแกสิทธาตคุรนา
นิวน่ะยุ่งกับงานของเขาตลอดเวลา เขาน่ะกลับบ้านดึกบ่อยมาก ฉันก็เลยต้องไปอัลตราซาวด์เองวันนี้น่ะ
เราต้องให้ความสำคัญกับลูกก่อนเสมอนะจ๊ะ โอ้ มีอะไรคารอนนี่ดูสิเขาเตะฉันด้วยเนอะ
อื
คิดว่าอย่างไงการได้เห็นโลกกับตาของตัวเอง
ม ก็ดีนะคะ
กังกูใครถามคุณจริงๆเลยนะ ถ้าทุกครั้งที่เสนอความเห็นและได้เงินเนี่ยผมว่าป่านนี้เนี่ยคงจะรวยไปแล้วล่ะ
ได้ยินเขาพูดไหมนั่นน่ะ
นี่ริยาตอนที่ม็อบเกิดเรื่องขึ้นน่ะ หลังจากที่เกิดเรื่องครั้งก่อนเนวจัดการทุกอย่างคนเดียวเพราะว่าฉันลางานฉันไม่รู้ว่าเขาจัดการทุกอย่างได้ยังไงเขาทำงานหนักมากเลยนะ
ฉันเข้าใจ
ถ้าเข้ามาไม่ได้เราก็จะอยู่กับเธอเองริยา จะคิดถึงสามีขนาดนั้นทำไมเล่าครอบครัวก็อยู่กับเธอแล้วนี่โอเค